งับปากแต่ละครั้งนั่นคือเขากำลังพิจารณาอยู่ว่าอาหารที่เขาเจอ จะเป็นอาหารทิพย์จริงหรือไม่นะครับหรือว่าเป็นอาหารพิษ อ่าเจออาหารทิพย์แล้วนะครับ กำลังเล่นอยู่ แต่สิงโตเราตุ้ยนุ้ยนิดนึงกินยาก ชุดปี่พาทย์ก็มีความสำคัญกับสิงโตเหมือนกันนะครับจะสังเกตท่วงท่าทำนองการตีแต่ละอย่างจะไม่เหมือนกัน นะครับ หลับซะมั่ง หรือว่าหนักหัวก็ไม่รู้อ้าวไม่หลับ อ่าครับได้อาหารทิพย์แล้วคายอาหารทิพย์ออกให้กับเราชาวชนแดน ได้เป็นสิริมงคลแล้วนะครับสำหรับสิงโตน้อยของเรา ยังเหลือยังมองหาส้มอยู่เห็นส้มแล้ว เห็นส้มแล้วกำลังมองอยู่นะครับจะไปหรือไม่ไป นี่กันฝึกกันอยู่นานเหมือนกันนะครับฝึกกันอยู่นานเหมือนกันประมาณสักสองเดือนกว่าแล้วสำหรับในชุดนี้